อันนี้ตำอะไรครับ
ตำป่าทะเลค่ะไม่ถั่วงอกค่ะ
ปลาทะเลใส่ถั่วงอกนะฮะ
ค่ะอันนี้ไม่ถั่วงอกค่ะ
อือฮึ
ไม่เผ็ดด้วย
ครกใหญ่มาก เฉพาะราคาครกเท่าไหร่ครับเนี่ยครก
ห้าพันกว่าอยู่ค่ะ
ฮะ
ห้าพันกว่าค่ะพี่
ครกนี่ห้าพันกว่านะครับประธานโทษดูครก
อ่าประมาณเนี้ยในขอนแก่นสามพันห้า
นี่ครกนี่ที่เห็นนี่ห้าพันกว่านะเฉพาะครกเปล่านะฮะ สูงสูงมากใหญ่มากนะฮะตามได้ไปร้อยครกเลยนะถ้าตามเต็มนี่นะ
ในขอนแก่นก็มีขายที่แต่ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้
นี่ครับ
อันนี้หนูสั่งทำ
ที่สั่งทำพิเศษเลย
ค่ะจากหนองคาย
โอ้จากหนองคายนะฮะส้มตำครกยักษ์นะครับ เจ๊นงตำมั่วนะ เจ๊นงตำมั่วตำมั่วแล้วอร่อยนะ
จ้ะเป็นตำมั่ว
ตำมั่วต้องเลยอร่อยนะถ้าไม่มั่วจะไม่อร่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ปับใส่เข้าไปนี่ต่อไปตำป่านะครับ
อ่า
ตำกันยาวๆเลยครับ เราเจอกันที่ไหนนะ
อ่าชุมแพที่วันศุกร์
ไม่ไม่ตอนหน้านั้นนะตอนก่อนนั้นนะโตรุ่งขอนแก่น
โต้รุ่ง ค่ะ
อ๋อ
จะมีจะอังคารพุธพฤหัสเสาร์ที่หนูจะเข้าเราจะในวันพุธก็ไปถึงมาเดินภูเวียง
อ๋อแสดงว่าร้านเจ๊นงตำมั่วนี่เดินสายตามนัดใหญ่ๆเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขายเป็นเป็นตามที่ร้านตัวเองนะฮะ
ค่ะ
ใครอยากกินก็ตามไปกินตามนัดต่างๆ ชุมแพขอนแก่นบ้านไผ่
ชุมแพวันศุกร์ค่ะถนนคนเดิน
ชุมแพวันศุกร์ถนนคนเดินนะ
ค่ะ
บ้านไผ่วันอาทิตย์
ใช่ค่ะโต้รุ่งอังคารอังคารพฤหัสเสาร์
อังคารพฤหัสเสาร์ขอนแก่นนะครับ โต้รุ่งขอนแก่นนะฮะ
ค่ะ
เจอกันได้นะฮะ
อ่าวันพุธก็ถนนคนเดินภูเวียง
วันพุธถนนคนเดินภูเวียงไม่ยอมหยุดเลยนะ หาวันลงจนได้
วันจันทร์วันจันทร์พรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้หยุดค่ะ
อ๋อหยุดวันจันทร์นะ อ๋อหยุดวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
วันจันทร์นี่หาเงินเออหาเงินได้ก็มาใช้เงินหน่อยเนาะ
ไปข
นี่ครับ
ฝากไว้ใช้นี่
อ่าใช่นี่ใช่นี่ผ่อนบ้านอยู่ครับผ่อนบ้านอยู่
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ใช่เลย
ผ่อนบ้านผ่อนรถ
ใช่ค่ะ
ทำงานเพื่อเงิน
ใช่ค่ะพี่สาวจะไม่จ่ายค่า
โอ้ นี่ปลาร้านัวปลาร้านัวนะครับขอใครได้ช่วยไปบอกเอาคนนั้นน่ะหยุดร้องเพลงทีนะครับ <laughs>
ยัง
อ๋อเขาร้องเพลงหาเงินกันเนาะ
อ๋อ
ติดแล้วก็สิทธิ์ป่าไม่ทราบนะครับ ไม่น่าจะติด
ฮะค่ะ
ตำป่าครกหนึ่งครับ ขายดิบขายดีนะร้านนี้นะ นี่รวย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 โอ้นี่นี่นี่
อันนี้ทะเลเดือดค่ะ
ทะเลเดือด ทะเลเดือดนะครับ โอ้เยอะมากเลยเนี่ย ทะเลเดือดเนี่ย
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ทะเลเดือดนี่เท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
เดือดมากเดือดน้อย อันนี้เดือดพอดี
เดือดพอดี มีเดือดมากเดือดน้อย เดี๋ยวคนก็มาสั่งไม่ไม่ขาดสายเลยนะฮะ นี่เป็นไง โอ้โห